สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ที่บ้านผมทำนาแบบเกษตรอินทรีย์ และนาของผมก็ใช้วิธีการปักดำมาดูกันครับว่าในนาของผมนี้ผมใช้ปุ๋ยอะไรไปชมด้วยกันเลยครับ
มีพี่น้องเกษตรกรชาวนาหลายๆคนนะครับ ถามผมมาว่าผมใช้ปุ๋ยอะไรในนาข้าวนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากบริษัทปุ๋ยนี้แต่อย่างใดนะครับ แต่นี่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะครับ ถามผมมาผมก็เลยเล่าให้ท่านฟัง ซึ่งหลายปีมาแล้วที่ผมใช้นะครับ แต่ผมไม่เคยพูดเลยหลายๆท่านนะครับ ถามผมเข้ามาผมก็เลยเนี่ยนะครับ เฉลยให้ท่านได้ชมกันนะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้นะครับ นี่เลยครับ ผมใช้ทอชตราคบเพลิง เขาไม่ได้เขียนเอาไว้ที่กระสอบนะครับว่าเป็นปุ๋ย แต่เขาเขียนที่กระสอบว่าทอชตราคบเพลิง ผลิตภัณฑ์ฟื้นฟูดิน และเขาก็เขียนเป็นตัวเล็กๆครับว่าใช้สำหรับพื้นที่การเกษตร สามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยได้ หรือใช้รองพื้นก่อนปลูก ห้าสิบ กิโลกรัม ต่อพื้นที่ หนึ่งถึงสาม ไร่ ส่วนประกอบสำคัญ แคลเซียม แมกนีเซียม และแร่ธาตุอื่นๆครับ สาเหตุที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยใช้ปุ๋ยเคมีมาก่อนนะครับ แล้วก็สังเกตว่าที่นาของผมเนี่ยจะไม่มีไส้เดือน และก็เขียด และก็กบจะหายไปครับ สามปีมาแล้วครับที่ผมใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ไส้เดือนกลับมา กบเขียดก็กลับมา นั่นก็แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นมิตรต่อดินนะครับ ถ้าผลิตภัณฑ์ไหนที่ไม่เป็นมิตรต่อดิน สังเกตง่ายๆครับว่าไส้เดือนจะไม่มีที่ทุ่งนา ผมก็เลยใช้ผลิตภัณฑ์นี้ครับ สำหรับพี่ๆเกษตรกรก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับ เพราะว่ามีหลายผลิตภัณฑ์ให้เลือกใช้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ค่าโฆษณาจากผลิตภัณฑ์นี้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ และผมก็ไม่ได้โฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะครับ แต่ผมกำลังจะสื่อสารกับพี่น้องเกษตรกรที่ถามผมมาว่าที่นาของผมที่สวนของผมใช้ผลิตภัณฑ์อะไรในการหว่านเพื่อที่จะฟื้นฟูดินนะครับ และนี่ก็คือคำตอบนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ถามเข้ามาแล้วก็รับชมคลิปนี้จนจบ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ผมขออนุญาตไปหว่านต่อให้เสร็จก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ